ว้าว โอ้ยตัวใหญ่
ว้าว
ตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย
ว้าว โว้
ไดโนเสาร์พันกินเนื้อสัตว์
ว้าว ว้าว แล้วพู
ไปไหนดี เราไปไหนดีคะไปดูไดโนเสาร์ค่ะ น้องปู่กับพี่โมบายจะไปดูไดโนเสาร์นะคะ
อันนี้เครื่องเล่นอะไรคะ
อันนี้เป็นสวนไดโนเสาร์ค่ะ
ผจญภัยแดนไดโนเสาร์ค่ะ
ผจญภัยแดนไดโนเสาร์
น้องภูพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ เราจะไปดูไดโนเสาร์กันว่าน่ากลัวไหมน้องภูจะกลัวไหมอ่ะ
ได้
ไม่กลัวด้วย
พี่บายกลัวไหมพี่บายกลัวไหมครับ กลัว
กลัวเอาพ่อขึ้นมา น้องภูนั่งตักแม่ก็ได้
น้องภูนั่งตักแม่เลย
ไอ้หยา โอเค
เหงื่อท่วมตัว ไม่ใส่เสื้อแขนยาว
อะไรนะคะ ใครขับนี่ไงตรงนี้คนขับค่ะ ตอนนี้เรารถสตาร์ทแล้วนะคะ น้องภูไปดูไดโนเสาร์แล้ว สู้ไหม
และที่อยู่เบื้องหน้าของท่านนั้น มันคือถ้ำแห่งความรกร้างซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานา และที่สำคัญ มันเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วย และเราก็ได้พบกับเจ้าตะลานดอน้
โอ
โอ
ไดโนเสาร์ชนิดบินได้
้บินนี่นี่
มันคอยระแวดระวัง
ว้ายว้ายว้าย
อยู่ข้างหน้า
ว้าย
จับจ้องทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว โดยเฉพาะไข่ที่อยู่เบื้องล่าง
ดูไง ไง ดูไง
วันใด
ว้ายดูดิ
ออกหาอาหารไม่ได้
โอ้เห็นไหม
ไข่ของไดโนเสาร์
โอ้
และเจ้าตัวอ่อน
โอ้ยเรียบเลยเลย
อุ้ยมีงูมีไข่
ลืมตาดูโลก
นี่นี่ นี่
ไดโนเสาร์ด้วย
ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่น
งู งู
ว้ายด้วย
น้องผู้
ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราดอนเท่านั้น
งู
ไอ้เจ้างูยักษ์ก็ยังไม่ละเว้นที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส
โอ้ โอ้ยกัดมือพ่อไหม
แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้น
กัดมือพ่อไหม
มาเป็นเจ้าของ
ว้าย
และเราหวังว่า มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์นะครับ
โอ้
ใหญ่
ถ้ำรังไข่
โอ้ใหญ่เลย
เจ้า
มีกี่ตัวมีกี่ตัว
มันคือยักษ์ใหญ่
หวาน
คอยาว้
โอ
เจ้าแห่งหนองบึง
โอ
มันคือได้โนเสาร์ซึ่งถือกันว่า
น้องภูเห็นไหมครับ
เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกมีมา
น้องภูเห็นไหมพี่ใบเห็นไหมลูก
ตัวใหญ่จังเล
และที่ใหญ่สุดๆแก่เจ้าโซโลพอด
ย
ซึ่งมีน้ำหนักถึง30 ตัน หรือเท่ากับช้าง5 เชือก
ของปลอมค่ะ
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ ชอบกินพืชเป็นอาหาร
ของปลอมไม่ต้องกลัวค่ะ
ล้อแห่ง
ไม่ต้องกลัวค่ะ
เป็นขุมทรัพย์
ไม่ต้องกลัวมันเป็นของจริงนะลูก
แห่งอาหารของพวกมัน และใกล้กันนั้น เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่งขวามือนั่นไง มันมีชื่อว่า
โอ้น้องภู
ไทคีราทอป
โอ้นี่
หรือ
โอ้โอ
ไท มีชื่อเหมือนกับเจ้าคอยาว
้ อุ้ย
มีเขาสามเขา
นี่เขาด้วยเขาด้วยมีเขาด้วย
แผงที่หัวเหมือนดาบ นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกันตัว
นี่ไงมีเขาด้วย
ต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร
โอ้ เยอะไปหมดเลยอ่ะ
แต่ก็ยังดี
ไดโนเสาร์เยอะไปหมด
ที่เจ้ายักษ์
โอ
เลย
ใหญ่คอยาว
้
และไอ้หัวยาวสามเขา
อุ้ย
เสาร์เยอะจังเลย
พวกนี้ มันไม่กินคน
อุ้ย
อุ้ยเราข้ามน้ำตกด้วย
น่ารักอะไร
นี่นะ มีน้ำด้วย
เมื่อมีธารน้ำตก
โอ
ก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่า
้ โอ้โห
ด้วย
น่าจะมีมนุษย์
โอ้
หลังจากที่พวกไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย
สัตว์ที่มีชีวิต
โอ้
ถือกำเนิดเกิดใหม่
อะไรอ่ะ
ว่ากันว่าเจ้ายุคย้อนนั่นแหละคือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุคใหม่และของพวกเรา เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น มักมีที่อยู่อาศัยตามถ้ำตามแนวเชิงเขา
โอ้
อันเป็นที่มาของแหล่ง้น้ำ
โอ
ความอุดมชุ่มชื้น
อะไรอ่ะ
ซึ่งพื้น
อันนี้ไดโนเสาร์เลยนะ
สามารถหาอาหารกินได้
เฮ้ย
โดยการล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่ทำจาก ส่วนปลาย เครื่องนุ่งห่มก็ทำจากหนังสัตว์ที่เหลือจากอาหารนั่น และใกล้กันนั้นไอ้เขาหลังหนาม เหมือนคนเม่น
โอ
พันธุ์นี้คือ
้
แอนคิโลซอรัส ขนาดใหญ่บึกบึน ทรงพลัง เหมือนรถถังหุ้มเกราะ
ตัวใหญ่
จนไม่มีใครกล้าต่อแย่กับมันได้เอาละทุกคน
อีกเหรอ
เส้นทางนี้ออกจะวิบากสักหน่อยนะครับ ทั้งน้ำขัง พื้นผิวก็ขรุขระ นั่นไง เจ้าโคโดโม สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์
โอ้ โหนู่นน่ะ
ความชื้นแข็งและยังได้ชื่อว่า จอมลักขโมยอาหารที่แสนดุร้าย แต่นั่นไง ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก พาซีเซฟาโรซอร์ ไอตัวนี้ พฤติกรรมของมัน ช่างเหมือนกับแพะภูเขา ที่วิ่งชนกันโดยเอาหัวโขกกัน
ตัวใหญ่จังเลย
โดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนอง
น่ารักไหมอ่ะ
นู่นไงนู่นไง
และเพื่อการต่อสู้เอาชนะ
ทำอะไรกันอ่ะ ชนกันอ่ะ
และที่ตรงกันข้ามนั้น
มัน
เราจะเห็นมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นไงสเตโกซอรัส
ชนกันอ่ะ
ไดโนเสาร์หลังหนามอีกชนิดหนึ่งที่สันหลังมีเกล็ดใหญ่ คล้ายหนามงอกเป็นแผงเรียงกัน
โอ้น้องภูเห็นไหม
และเกล็ดที่ว่านั้น มันมีไว้เพื่ออะไรกันนะ ก็มีไว้ในการบังคับทิศทางเพื่อการเดินนั่นไงล่ะเห็นไหมล่ะมันกำลังวิ่งอยู่นั่นไง
ตัวใหญ่
ว้าว
ตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย
ความวุ่นวายกำลังจะเริ่ม
ว้าว
เพราะเราได้เข้าสู่เขตอันตราย
โว้ ว
ของฝูงไดโนเสาร์พันธุ์ที่เหลือตะคุ่มตะไค
ว้าว
คืนนี้ชาที่จะได้
ว้า ว แล้วพู กลัวไหมพี่ไวกลัวไหม โอ
สาว้ จัดว่าหายากชนิด และทางด้านซ้ายมือ
ฮะ
เรา
มีเอกมีหางด้วยนู่นนู่นนู่น
ไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง มีหงอนที่หัว ตาคล้ายเป็ด มีชื่อว่าพาราซอล
น้องบูดูน
หงอนมันช่างยาว
โอ้ ยไปอยู่ข้างบนได้ไงอะมีนกเกาะหางมันด้วย
เหมือนกับได้กรงลมที่มีไว้เพื่อการ
อุ้ยดูตัวนี้ตัวใหญ่จังเลยอะมี
นู่นนู่นนู่น
แต่ที่แน่ๆมันอาจหายใจไม่ออกก็ได้
ฟันด้วยฟันใหญ่ด้วยฟันแหลมด้วย ดูสิโอ้โหตัวใหญ่แน่เลยอะมันจะกระโดดมากินน้องภูแน่เลย
ถ้าหากเป็น เจ้าไทแรนโนซอรัส อันแสนดุร้ายที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง
ว้าวเยอะเลย
อุ้ยเยอะจังเลย
และเมื่อพูดถึงเจ้าทีเล็กซ์หรือไทแรนโนซอรัส จะมีใครบ้าง ที่ไม่รู้จักถึงความร้ายกาจ
โอเคโอเค
ที่กินสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร
นี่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 ดูนี้ลูก นู่น
มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวจริงๆและเมื่อมันยืน
เออ เห็นไหม
จะสูงราว5 เมตร
ผู้เห็นไหมครับ
และมีความยาวราวหัวถึงหาง พละกำลังจากท่อนขาอันใหญ่โต
โอ
เต็มไป้ด้วยมัดกล้าม
โอ้ดูดิฟันมันแหลมมากเลยอ่ะ
และ แต่ก็มีกรงเล็บที่แหลม
ดูสิ
กรามและหัวใหญ่โตเขี้ยวงง
ฟันมันแหลมมากเลยอ่ะ
ราวกับคมเขี้ยวนั้นสามารถ และฉีกให้เป็นชิ้นๆในพริบตา คุณจะลองให้มันหิวดูและปาก
โอ้เราเข้ามาในถ้ำ
ไดโนเสาร์พันธุ์
เราเข้ามาในถ้ำ
ไดโนเสาร์ร้อง
โอ้
โอ
ย
้
มีนกมีนกมีนก
ว้าวว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว
ไดโนเสาร์ เฮ้ยช้าง เฮ้ยมีช้างด้วย ช้างน้องมาบ้านมีช้างด้วย มีช้างไม่ฉีดเราหรอก
ไม่เดิน ครับ ว้า
โอ้ยถึงแล้วเหรอเนี่ย
ว สนุกไหมเด็กๆ พี่บายสนุกไหม สนุกน้องภูสนุกไหมครับสนุกครับป่ะ
กระเป๋าอย่าลืมนะลูกของ
ระวังนะคะ